กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ Asean Vision ในช่วงพลวัตอาเซียน ไปเรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลายของชาวอุษาคเนย์กันค่ะ
เมื่อพูดถึงศาสนสถานศิลปะขอมในสยาม หลายท่านอาจจะมโนภาพถึงปราสาทหินที่กระจายตัวอยู่มากในเมืองลพบุรี ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรขอมโบราณในประเทศไทย อย่างไรก็ดีไม่ไกลจากราชธานีชั้นในณเมืองท่องเที่ยวริมชายหาดอย่างเมืองเพชรบุรี ก็ปรากฏปราสาทหิน ศิลปะแบบบายนให้เห็นเช่นเดียวกัน ที่ถนนโพการ้อง ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี มีปราสาทหินสีน้ำหมากตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำเพชรบุรี ในชื่อ วัดกำแพงแลง หรือวัดเทพปราสาทศิลาแลง ผู้เฒ่าผู้แก่ในเมืองเพชรบุรีเล่ากันว่า แต่เดิมนั้นพื้นที่บริเวณนี้เป็นศาสนสถานร้างทรุดโทรมจนไม่อาจเรียกว่าปราสาท โดยมีชาวจีนพ้นทะเล อาศัยการเช่าที่ดินบางส่วนจากกรมการศาสนาทำไร่ทำสวนเพาะปลูกธัญญาหาร ต่อมาด้วยความเจริญทางพุทธศาสนาทำให้เกิดการปฏิสังขรณ์ปราสาทโดยพระสงฆ์และชาวบ้าน ต่างเรียกขานสถานที่แห่งนี้ตามศิลาแลงที่ก่อขึ้นเป็นกำแพงวัดเรียกกันว่าวัดกำแพงแลง จากชื่อเสียงและความโดดเด่นด้านศิลปะ เมื่อวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2478 กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนวัดกำแพงแลงเป็นโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดเทพปราสาทศิลาแลง ซึ่งในภายหลังช่วงปีพุทธศักราช 2497 ปราสาทกำแพงแลงแห่งนี้ก็เพิ่มบทบาทจากพระอารามเป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐาน สำหรับการก่อสร้างวัดกำแพงแลงสันนิษฐานว่า สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ระหว่างปีพุทธศักราช 1724 ถึง 1773 ซึ่งเป็นปีที่สมเด็จพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กษัตริย์แห่งอาณาจักรขอมโบราณทรงครองราชย์โดยมีลักษณะสำคัญเช่นเดียวกับปราสาทในสมัยเขมรสร้างเมืองพระนคร อาทิการวางผัง ลวดลาย และประติมากรรมต่างๆล้วนแล้วแต่สร้างตามคติของลัทธิวัชรยานในศาสนาฮินดู ซึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงเคารพบูชา ภายในวัดกำแพงแลงประกอบด้วยปราสาทแบบบายน4องค์ ซึ่งแต่เดิมมีปราสาททั้งหมด 5 องค์ แต่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ปราสาทแต่ละองค์เป็นปราสาทจตุรมุขย่อเหลี่ยมไม้ 12 ลักษณะคล้ายกับปราสาทหินพิมายในจังหวัดนครราชสีมา และพระปรางสามยอดในจังหวัดลพบุรี อย่างไรก็ดี เมื่อพุทธศักราช 2499 มีผู้ขุดพบรูปสลักของพระนางอุมาในปรางองค์หนึ่งที่พังลง จึงสันนิษฐานว่าในปรางแต่ละองค์เป็นที่ประดิษฐานของเทวรูป พระอิศวร พระพรหม พระนารายณ์ พระลักษมี และพระขันธกุมาร และในปัจจุบันกรมศิลปากรได้อัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นไปประดิษฐานประจำปรางแต่ละองค์ ปรางประธานอยู่ตรงกลาง มีลายปูนปั้นเห็นได้ชัด ก็คือลายดอกจัน ลายไข่ปลา ลายพญานาค ภายในเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อเพชร เป็นพระพุทธรูปหินทรายแดง ที่ทางวัดไปอัญเชิญมาจากวัดกุฎีทอง ปรางด้านทิศตะวันออก มีซุ้มประตูทางเข้าสี่ทิศ มีหลวงพ่อนินประดิษฐานอยู่ภายใน ปรางด้านทิศใต้ยังมีสภาพสมบูรณ์อยู่ มีซุ้มประตูทางเข้าสองด้าน ภายในมีหลวงพ่อเทพประสิทธิ์ประดิษฐานอยู่ ปรางทางทิศเหนือมีสภาพไม่สมบูรณ์ ภายในประดิษฐานหลวงพ่อทอง ปรางทางทิศตะวันตกมีสภาพชำรุดมาก เห็นแต่กองศิลาแลง โบราณสถานที่วัดกำแพงแลง ถือเป็นโบราณสถานที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเพชรบุรี แสดงถึงการเป็นเมืองท่าขนาดใหญ่ และมีหลักฐานชี้ว่า วัฒนธรรมเขมรรุ่งเรืองในดินแดนแถบนี้ และทำให้ชุมชนในลุ่มแม่น้ำเพชรบุรี ได้รับอิทธิพลของวัฒนธรรมขอม เช่นการสร้างเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยม อยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเพชรบุรี ถือเป็นรูปแบบวัฒนธรรมเขมรโบราณนั่นเอง
ในช่วงบัวแก้วบอกกล่าวข่าวคราวดีๆจากกระทรวงการต่างประเทศ สัปดาห์นี้จะเป็นหัวข้ออะไรไปชมกันค่ะ
ทางสถานกงสุลใหญ่เนี่ยได้มีการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมนะครับเราแบ่งออกเป็น 4 ด้านด้วยกัน ด้านแรกด้านการค้านะครับเรามีการจัด งานไทย festival นะครับคือนำผู้ประกอบการไทยนะครับเข้าไปจัดจำหน่ายสินค้าและก็แสดงสินค้าในรัฐกลันตัน ซึ่งเราจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 16 แล้วนะครับอันนี้โดยวัตถุประสงค์เพื่อใช้สินค้าไทยเป็นสื่อกลางนะครับในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมาเลเซีย ด้านที่ 2เราใช้ การดำเนินการทางด้านวิชาการนะครับโดยเราพยายามให้สถาบันการศึกษาของไทยและมาเลเซียทำ MOU ร่วมกัน เพื่อให้มีความร่วมมือทางด้านวิชาการนะครับแล้วก็จะพยายามขยายเครือข่ายให้กว้างขวางออกไป นะครับด้านที่ 3 เราใช้ศิลปะวัฒนธรรมนะครับทาง ประเทศไทยและมาเลเซียเนี่ยมีศิลปะวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่ามีความแตกต่างกันนะครับโดยเฉพาะทางมาเลเซียเนี่ยมีความนิยมชื่นชอบในศิลปะวัฒนธรรมไทยมากนะครับเราก็ได้จัดโครงการให้มีการแลกเปลี่ยนนะครับโดยนำคณะของทั้งฝั่งไทยและฝั่งมาเลเซียเนี่ยมาแลกเปลี่ยนการเยือนแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับก็ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ด้านสุดท้ายเราใช้กีฬาเป็นสื่อกลางนะครับโดยมีการจัดแข่งขันกีฬาระหว่างสถาบันการศึกษาของทั้งสองฝั่งนะครับ ก่อนมานี้ก็เร็วนี้เราก็ได้จัดการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนของ ระดับมัธยมศึกษาในรัฐกลันตันกับในอำเภอสุไหงโกลกนะครับก็บรรยากาศก็เป็นไปอย่างชันมิตร แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่สนมแน่นแฟ้นกันนะครับโครงการที่เราดำเนินการทั้ง 4 ด้านเนี่ยเราจะทำอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
และทั้งหมดก็คือรายการ Asean Vision ประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดต้องการแนะนำติชมรายการ รวมไปถึงแบ่งปันเรื่องราวดีๆของชาวอาเซียน ส่งมาได้นะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ รวมไปถึงนะคะอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับชมรายการ Asean Vision ย้อนหลัง คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube และค้นหาคำว่า ASEAN Vision TV นะคะ และกลับมาพบกันนะคะ ทุกๆวันเสาร์หลังข่าวภาคค่ำ 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีกับรายการ Asean Vision สำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน ลากันไปด้วยเกรดอาเซียน สวัสดีค่ะ
ในประเทศบรูไนหากได้ร่วมโต๊ะกับผู้ที่ใช้มือในการรับประทานอาหารแทนการใช้ช้อนส้อม ควรจะทำตามโดยใช้แต่เฉพาะมือขวาเท่านั้นนะคะ